สวัสดีนะครับทุกคน คลิปนี้ผมจะมาเล่าประวัติตำนานพันท้ายนรสิงห์เพื่อเป็นข้อมูลการท่องเที่ยวศาลพันท้ายนรสิงห์เวลาไปกราบสักการะก็จะช่วยเพิ่มอรรถรสไปในตัวนะครับ พันท้ายนรสิงห์เป็นนายท้ายเรือในรัชสมัยของพระเจ้าเสือ หรือสมเด็จพระสันเพชรที่ 8 นะฮะพระมหากษัตริย์องค์ที่ 2 แห่งราชวงศ์บ้านภูหลวง ตอนปลายอาณาจักรอยุธยา พันท้ายนรสิงห์มีชื่อเดิมว่าสิงห์นะครับเป็นชาวบ้านนรสิงห์แขวงเมืองวิเศษชัยชาญ ปัจจุบันคืออำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนั่นเอง มีภรรยาชื่อนวลหรือศรีนวลได้รู้จักกับพระเจ้าเสือด้วยการแข่งขันชกมวยไทย เมื่อครั้งที่พระองค์แปลงองค์มาเป็นชาวบ้านธรรมดา และทรงโปรดในอุปนิสัยใจคอของนายสินและต่อมานายสินก็ได้รับเข้ารับราชการเป็นนายท้ายเรือพระที่นั่งของพระเจ้าเสือนะฮะและมีบรรดาศักดิ์เป็นพัน เมื่อครั้งที่สมเด็จพระสันเพชรที่ 8 หรือสมเด็จพระเจ้าเสือเสด็จประพาสปากน้ำสาครบุรี ปัจจุบันก็คือสมุทรสาครนั่นเอง เพื่อตกเบ็ดปลาตะเพียนด้วยเรือพระที่นั่งเอกชัย แล้วก็มีพันท้ายนรสิงห์เป็นนายท้ายเรือ ตามหลักฐานชุมชนพระนิพนธ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงบันทึกเอาไว้ว่าพันท้ายนรสิงห์เป็นชาวบ้านนรสิงห์แขวงเมืองอ่างทอง และเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าเสือ จนทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รับราชการใช้พระองค์อย่างใกล้ชิดและนี่ก็เป็นเรือโบราณนะครับขุดค้นพบสร้างจากไม้ตะเคียนขนาดใหญ่ มีความยาว 19.47 เมตร กว้าง 2.09 เมตร สูง 1 เมตร และกาบเรือหนา 7.5 เซนติเมตร คาดว่ามีอายุกว่า 300 ปี ขุดพบที่หมู่ 6 ตำบลพันท้ายนรสิงห์ในที่ดินของนายไล้นางสมจิตแตงถมยา ซึ่งเป็นเจ้าของเรือได้นำบริจาคไว้ที่ศาลพันท้ายนรสิงห์เนี่ยชาวบ้านแถวนี้เชื่อว่าเรือลำนี้อาจเป็นเรือในขบวนเสด็จ หรืออาจเป็นเรือลำเลียงทหารในอดีตนะครับ การเสด็จประพาสปากน้ำสาครบุรีครั้งนี้เมื่อเรือพระที่นั่งไปถึงตำบลโคกขาม คลองในบริเวณดังกล่าวมีความคดเคี้ยวมาก พันท้ายนรสิงห์ได้พยายามคัดท้ายเรือพระที่นั่งอย่างระมัดระวัง แต่ก็ไม่อาจหลบเลี่ยงอุบัติเหตุได้หัวเรือพระที่นั่งได้ชนเข้ากับกิ่งไม้ใหญ่หักตกลงไปในน้ำนะครับ พันท้ายนรสิงห์รู้โทษดีว่าความผิดในครั้งนี้มีโทษถึงประหารชีวิตตามโบราณราชประเพณี ซึ่งกำหนดว่าถ้าผู้ใดถือท้ายเรือพระที่นั่งให้หัวเรือพระที่นั่งหักผู้นั้นมีมรณะโทษให้ตัดศีรษะเสีย พันท้ายนรสิงห์จึงได้กราบทูลพระกรุณาน้อมรับโทษตามพระราชประเพณี แก่พระเจ้าเสือ เมื่อพระเจ้าเสือทรงพิจารณาเห็นว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นการสุดวิสัยมิใช่ด้วยความประมาทแต่อย่างใด พระองค์จึงพระราชทานอภัยโทษให้ แต่พันท้ายนรสิงห์กลับบังคมยืนยันขอให้ตัดศีรษะตนเสียเพื่อรักษาขนบธรรมเนียมพระราชกำหนดกฎหมาย เพื่อป้องกันมิให้ผู้ใดครหาติเตียนแก่พระเจ้าอยู่หัวที่จะทรงละเลยพระราชกำหนดของแผ่นดิน และเพื่อมิให้เป็นเยี่ยงอย่างสืบไปครับ พระเจ้าเสือทรงโปรดให้เหล่าฝีพายช่วยกันปั้นดินเสมือนเป็นพันท้ายนรสิงห์แล้วให้ตัดศีรษะรูปดินนั้นเป็นการทดแทนกัน แต่พันท้ายนรสิงห์ก็ยังบังคมกราบทูลยืนยันขอให้ประหารตน แม้สมเด็จพระเจ้าเสือจะทรงอาลัยรักน้ำใจ พันท้ายนรสิงห์เพียงใดก็ทรงจำพระทัยปฏิบัติตามคำขอของพันท้ายนรสิงห์จึงมีพระราชดำรัสสั่งให้เพชฌฆาตประหารพันท้ายนรสิงห์และโปรดให้ตั้งศาลขึ้นสูงเพียงตานำศีรษะพันท้ายนรสิงห์กับหัวเรือพระที่นั่งเอกชัยยะขึ้นพีกรรมไว้ด้วยกันบนศาลนั้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แสดงถึงความซื่อสัตย์จงรักภักดีและการรักษาระเบียบวินัยยิ่งชีวิตภายหลังเหตุการณ์นั้นสมเด็จพระเจ้าเสือทรงโปรดให้นำศพพันท้ายนรสิงห์มาแต่งกายพระราชทานเพลิงศพอย่างสมเกียรติ